โอเคครับ รอบนี้เรามาดู power amp จะติดมอไซค์หรือว่าติดรถยนต์ก็จะได้นะครับ คือตัวนี้กำลังขับค่อนข้างสูงนะครับ นะฮะ เป็น power amp แบบ เบสอิสระนะครับ มีช่อง ต่อเบสโดยเฉพาะนะ super bass เลยครับ แล้วก็ขับซ้ายขวาได้นะครับ อ่า เรามาฟังเสียง กันดูว่าตัวนี้ จะแจ่มสมคำล่ำลือไหมครับ อ่า ผมจะต่อ ต่อลำโพงเข้านะครับ อันนี้ ผมเทสที่โหลดหนึ่งโอห์มนะครับ ขับดอกสิบนิ้ว ไว้คู่สองดอกนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ ตู้อยู่ข้างในเนี่ย มุดเข้าไปไม่ได้ ครับ ลำโพง เอาจากข้างเดียวก่อน เพราะมีแค่นี้ นะครับ ใส่สัญญาณ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ สายไฟนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์ เห็นไหมครับ สิบสองโวลต์สามแอมป์นะครับ ตัวนี้ นะครับ อันดับแรกปรับวอลลุ่มลงก่อนนะครับ อ่า ติดแล้วครับ เรามาเทสเบสกันดูก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้ไฟกระพริบตามจังหวะเบสเลยนะครับ อ่า เสียงกลางดูสิครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ย ตึบๆเลยนะครับ แน่นครับ แน่นเสียงเบส ขนาดสิบนิ้วไว้คู่นะครับ สองดอกยังเอาไหวนะครับเนี่ย ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ของดีมีน้อยนะครับ เทพออโต้ประดับยนต์ครับ ขอบคุณครับ